Estate Corner ลำปางทรัพย์ที่ หนึ่งหนึ่งสอง ขายที่ดิน หนึ่ง ไร่ หก ตารางวา เท่ากับ สี่ร้อยหก ตารางวา ทำเลทองใจกลางเมืองลำปาง ตำบลชมพู อำเภอเมืองลำปาง เหมาะสร้างบ้านพักอาศัย โฮมออฟฟิศ ลงทุนอสังหาริมทรัพย์ ติดถนนสาธารณะหน้ากว้างเข้าออกง่าย ราคาพิเศษ ตารางวาละ หกพัน บาท รวมทั้งแปลงเพียง สองล้านสี่แสนสามหมื่นหกพัน บาทเท่านั้น โฉนดครุฑแดงพร้อมโอนทันที ทำเลดีเดินทางสะดวกใกล้สถานที่สำคัญ ห้า นาทีสนามบินลำปาง ห้า นาทีโรงพยาบาล เขลางค์นคร ห้า นาทีสภ.เขลางค์นคร เจ็ด นาทีตลาดสด ศูนย์ราชการ ร้านอาหาร คาเฟ่ สิบ นาทีสถานศึกษาและย่านธุรกิจ ติดต่อ Estate Corner ลำปาง คุณสมจินโทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง สาม เก้า สาม สี่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก เจ็ด หก สาม หนึ่ง เจ็ด